คณะสุดท้ายแล้วนะครับ การร้องสารพันขับร้องสารพันมันมีองค์ประกอบหลายแนว เพราะว่าสิเป็นส่วนสำคัญที่สุดนั่นคือ ครูบาอาจารย์ผู้แต่งประพันธ์บทนะครับ ท่วงทำนองหลายทำนอง มี พัฒนาขึ้นมาใหม่ก็หลายในช่วงยุคก่อนๆนี่ก็จะมีจำนวน ท่วงทำนองลีลาไม่เท่าไหร่ทุกวันนี้ ไปเยอะนะครับครูบาอาจารย์ผู้ประพันธ์ก่อนเดี๋ยวนี้ก็หันไปเอาทางหมองมาได้เงินไปแต่งเพลงขายก็มี แต่งหมอลำแต่งบทกลอนหมอลำนี่ก็เยอะ ผู้เก่ง ผู้ทรงไว้ซึ่งวาดซึ่งคุณเดี๋ยวนี้ก็มีครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในวัด เจ้าหลวงพ่อ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนี่พระราชประสิทธิคุณบ้านหนองบัวดีหมีเนี่ย เก่งแต่แต่ได้แต่งก่อนนี่จะเอาจังหวะใดทำนองใดไปบอก แล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านอยู่นะครับ ที่รักษาไว้ซึ่งจารีตประเพณี เอาโน่นคล้องน้องไม่ จัดแจงแบงบายแล้วทีมสุดท้ายพร้อมที่จะ ประกวด สารพันงานประเพณีทอดเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดสามสวนบ้านหนองสวรรค์ ตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นณบัดนี้เชิญครับ
พี่น้องเอ๋ย แนวกินกอยมันบ่คือกินข้าว ชื่อว่าเสียมกับเลาจักบ่ได้คือไม้ไผ่ สายลำธารมันอาจไหลสู่ใต้บ่เคยได้สู่เหนือ มีนางามป่าให้เป็นนาเหี้ยมีเกลือให้ปลาเน่า คาถาดีคันบ่เล่าท่องไว้เทวาไทยบ่รักษา ลองฟังเดิงเด้อแม่ป้าฉันสิว่าเป็นบทกลอน เป็นสุนทรสรพันธ์ก่อนสากสรรนิทานบ้าน อดีตการแต่ข้าวครั้งพุทธกาลตำนานกล่าว ประเพณีของเฮามาซอยกันสารสืบไว้ ยังสิได้แต่สิ่งดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลอันประเสริฐ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกๆคน พวกดิฉัน คณะสรภัญญ์โนนฆ้องน้องใหม่ มาจากบ้านโนนฆ้อง ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น มามือนี้ได้นำบทก่อน มาขับร้องหนึ่งบทก่อน สื่อก่อนนางพิมพาพิไรรำพัน ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟัง บรรยายนางพิมพา
ฟังเรื่องสิ
ฟังเรื่องเสียทถา
ทธัตถา
ปา
ปา
พิมพานีไปบวช
พิมพา นี ไป ออกบวชตอนราตรีนาง พิมพา กำลังนอน ยามนอนแหล่ละหนลูกพ่อคุณพระกุมาร ตื่นมาบ่เห็นองค์พระ นางสงโศกโศกา โอ้โอ้ลูกพ่อคุณ แม่หมดบุญ
พ่อเจ้าจ้า
พ่อเจ้าจ้า โอ้โอ้ ลูกพ่อคุณแม่
หมดบุญ
หมดบุญพ่อ
พ่อเจ้าจ้า
เจ้าจ้า
พิมพานาง มีแต่ให้ เสียใจเด น้ำตาไหล น้ำตาไหล พี่นี้ไปบ่ทันสั่งหรือพี่สร้างอีน้องจังหนีห้องบ่สั่งลาเด้อน้อง เลี้ยวบังกุมารน้อย เลี้ยวบังกุมารน้อย ลาหุ่นเอ้ย เด้อลูกแม่ พ่อนี้ไปบ่เหลียวแล ลูกนี่ยังอ่อนหน่อยบ่ทันหูแม่นเรื่องหยัง โอ้ เวนเอ่ยเวนกรรมจำต้องจาก พี่จำพากจากน้อง ไปแล้วละนะ โอ้ละหุ่นลูกน้อยหมดบุญญา รักบุตรตาโอ้ โอ้ รักยิ่งกว่าสิ่ง ใด พิมพานางได้นอนให้ พิมพานางได้นอนให้ แสนอาลัย ซื่อ พิมพ์ หนาวลมมาจอยจอย พิมพ์พาน้อย ห่วงพี่ชาย เอ๋ยพี่ชายเอ๋ย ยิ้มพา
พิมพาแสนอะไร
แส นางเสียใจ
นางเสียใจ แทบวายวาง ชาตินี้บ่มีภัยทางร้องไห้อุ้มกุมาร เป็นตาเวทนานาง พิมพา ได้อาวรณ์ เป็นตาเวทนา นางพิมพาได้หำหอน อ่อนซ้อนนางพิมพาขอ ลาลงเพียงเท่านี้ อ่อนซ้อนนางพิมพา ขอลาลงเพียงเท่านี้